ครับคุณลุงสุเทพครับโอ้โหนี่คือทุเรียนสวนของคุณลุงสุเทพ
ครับผม
ชื่อไร่ยงวัฒนา
ยงวัฒนา
อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ครับผม
คุณลุงสุเทพได้ปลูกทุเรียน ตั้งแต่ปีไหนครับที่เริ่มปลูกมาแล้วสายพันธุ์มีอะไรบ้างครับ
ตั้งแต่ปีห้าห้าศูนย์ประมาณ
ประมาณปีห้าศูนย์
ครับ
ตอนนี้หกห้าก็สิบห้าปี
ครับ
แล้วเก็บทุเรียนขายมาหลายรุ่นแล้ว
ครับ
และที่ เขามาสั่งจองเห็นบอกว่าเราไม่ต้องไปวิ่งขายที่ไหน คนจะมาที่สวนเลย แล้วพันธุ์ที่คุณลุงสุเทพปลูกในสวนเนี่ยเป็นทุเรียนสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีสามสายพันธุ์ชะนีหมอนแล้วก็พวงมณี
ครับผม
หมอนทอง พวงมณีแล้วก็ชะนี
ชะนีชะนีพวงมณีหมอนทองหมอนทองนี่คือส่วนใหญ่แล้วเขาจะปลูกกันทั่วไปในสายพันธุ์หมอนทอง
ครับ ใช่
อ่าฮะแล้ว คุณลุงสุเทพได้ปลูกไว้ในตรงนี้แล้วเริ่มเก็บขายได้แล้วนี่ประมาณการ รายได้ในรอบปีกว่าทุเรียนจะได้ผลผลิตเขาจะให้ ปีที่เท่าไหร่ถึงจะเก็บผลผลิตขายได้
เอาชัวร์ก็หกปีที่หก
ปีที่หก
ครับ
อ่าฮะปีที่หกนี่เก็บขายได้แล้ว
ครับ
อ่าดูแลยากไหมครับเรื่องของทุเรียน
โอ้โห ยากมาก
ยากมาก
ถ้าไม่มีความพยายามจริงๆ ปลูกร้อยหนึ่งจะตายแปดสิบเก้าสิบเลย
อ๋อก็คือต้องมีประสบการณ์ต้องมีความพยายาม
ครับ
ต้องเรียนรู้กับ ทุเรียน
ครับ
ต้องเรียนรู้กับเขาพืชตัวไหนก็ตามที่เราจะปลูกถ้าเราไม่มีองค์ความรู้ถ้าเราไม่มีประสบการณ์แล้วการปลูกมันก็จะเกิดมีปัญหาบ้าง แต่ถ้าเราพยายามดูแลเขาเรียนรู้จากเขาเรียนรู้จากผู้รู้และศึกษาด้วยตนเอง ผลผลิตที่จะได้ก็สามารถที่จะทำให้เรามีรายได้ได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรเนาะแล้วคุณลุงสุเทพทำแบบนี้อย่างนี้แล้วเห็นว่าที่เขาจองไว้เลยเนี่ยที่จะมารับเนี่ยในรอบปีเนี้ย
ครับ
ที่จะมากี่คันรถตู้ครับที่จะมาเอาผลผลิตอย่างเนี้ย
เอ่อที่นครสวรรค์ สองรถตู้
สองคันรถตู้
ครับของสโมสรอ่าอ่าแล้วก็อีกบัสหนึ่ง
อีกหนึ่งบัส
ครับ
สองคันรถตู้และอีกหนึ่งบัส
ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบคน
โอ้แล้วมีบ่อยไหมครับที่เขามาดูสวนเราแล้วเขาประทับใจแล้วก็ให้เขาได้ศึกษาเรียนรู้กับสวนผลไม้ของเราที่ปลูกกันผสมผสานกันออกมาอย่างนี้ทำให้เกษตรกรมีความมั่นใจว่าพืชอะไรก็ตามที่เราทำที่เราปลูกถ้าเราสนใจจริงๆเราดูแลเขาจริงๆมันสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนได้ ครับแล้วก็รถตู้ที่มา
ถูกต้อง
แล้วก็อีกหนึ่งรถบัสผมเชื่อว่า พี่น้องเกษตรกรหรือคนที่จะมาดูสวนมารับซื้อผลทุเรียนผลสุก ก็คงจะประทับใจไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นมังคุดไม่ว่าจะเป็นเงาะ หรือพืชอื่นๆเขาจะภาคภูมิใจมากก็ถือว่าเป็นเกษตรกร สี่จุดศูนย์ และพืชอีกตัวหนึ่งที่คุณลุงสุเทพปลูกไว้
โกโก้ครับ
โกโก้สายพันธุ์
I M วัน
I M วัน นะครับเราก็ได้ไปดูโกโก้สายพันธุ์ I M วัน แล้วและคุณลุงสุเทพได้ไปดูศูนย์เพาะกล้าไปดูมาร์คลินช็อกโกแลตมาร์คลินฟาร์มมาเลยปลูกโกโก้แซมไปห้าร้อยต้น
ครับ
ก็เก็บโกโก้ขายได้ด้วยแล้วตอนนี้
ครับผม
ไม่ใช่รายได้จากทุเรียนไม่ใช่จากมังคุดจากลองกองจากเงาะอย่างเดียวแล้ว ก็จะเป็นโกโก้อีกด้วยครับผมก็คือพืชอะไรก็ได้ถ้าปลูกแล้วดูแลดีหลังการปลูกผลผลิตได้ผลสมบูรณ์ ได้มาตรฐาน เราขายได้แน่นอนไม่ว่าพืชอะไรก็ตามปลูกแล้วมีตลาดรองรับถือว่าเราปลูกพืชถูกทางปลูกอย่าเป็นเชิงเดียวปลูกผสมผสานกับพืชอื่นๆเรามีรายได้จากเงาะทุเรียนลองกองมังคุดแล้วก็ได้จากโกโก้ด้วย
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นเกษตรกร สี่จุดศูนย์ แนะนำเกษตรกรที่สนใจจะปลูกพืชอะไรแล้วแต่ก็ให้แนวคิดนิดนึงครับ
ก็คือหนึ่งนะฮะถ้าเกษตรกรคนใดก็แล้วแต่ สนใจ คิดจะปลูกพืชชนิดไหนก็แล้วแต่นะฮะหนึ่งใส่ใจกับกับเขา สองดูแลให้ถึง คือการดูแลให้ถึงนี่หมายถึงว่าเราต้อง อามีการรดน้ำให้ปุ๋ย ดูแล เขาดีหน่อยแล้วก็ความสมบูรณ์ก็จะเกิดแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาก็ จะได้ ประโยชน์มากลับมาสู่เราครับผม
ครับนี่ก็เป็นแนวคิดของคุณลุงสุเทพยงพิทักษ์วัฒนา เป็นเกษตรกรต้นแบบเป็นหมอดินเก่าแล้วก็ได้ทำสวนนี้มาสามสิบกว่าปีตอนนี้คุณลุงสุเทพอายุเท่าไหร่แล้วครับขอโทษทีครับ
แปดสิบสามครับ
แปดสิบสามแต่ยังแข็งแรงสมบูรณ์เพราะเราอยู่ในสวนผลไม้ที่เป็น อินทรีย์ทั้งหมด
ครับผม
ใช้เคมีบ้างไหมครับเนี่ย
เคมีส่วนใหญ่จะเป็นปุ๋ยฮะ
เป็นปุ๋ยทางรากบางครั้งให้แต่ถ้าเป็นฮอร์โมนเป็นอะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอินทรีย์
ครับ ใช่ ครับผม
ทำให้ชีวิตเราไม่ต้องไปสัมผัสกับเคมี
ครับ
เรากินของเราปลูกของเราแบบอินทรีย์ แล้วเรากิน ผู้ปลูกก็ปลอดภัยจากเคมีผู้บริโภคที่ซื้อไปบริโภคไปทานก็เป็นอินทรีย์
ครับ
ก็ทำให้ชีวิตไม่ต้องไปเสี่ยงกับโรคต่างๆที่เกิดจากเคมีก็ต้องเป็นเกษตรกร สี่จุดศูนย์ พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับนี่คือคุณลุงสุเทพยงพิทักษ์วัฒนาไล่ยงวัฒนา จะมาชมสวนมาดูพืชมา เที่ยวบรรยากาศที่นี่จะเห็นว่าหลัง ที่เรานั่งอยู่ทั้งที่คุณลุงสุเทพและผมนั่งอยู่มีเชิงเขามีบรรยากาศที่ดีมากนะครับที่ ตำบลคอกควายอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีต้องกราบขอบพระคุณคุณลุงสุเทพครับที่ให้คำแนะนำพี่น้องเกษตรกรที่ให้โอกาสบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้เข้ามาเยี่ยมสวนแล้วก็มาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับพืชอื่นๆได้แนวคิดและได้ประโยชน์มากๆจากคุณลุงสุเทพยงพิทักษ์วัฒนาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับคุณลุงสุเทพครับ อ่ะ ครับขอบพระคุณมากครับคุณลุงสุเทพครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ